บุญเรามีได้พบกันห้า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรเก่าไม่มีสิ้นหลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกันถือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ให้เราเจอกันบุญนั้นเคยสร้าง
เรา
เรามีเข้าคงได้
เฮาคงได้พ้อหน้า
บุญนำพาให้มาพบกัน
คนรักเก่าที่ยังเฝ้ารอวัน
ที่ยังเฝ้ารอวัน
ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน
จากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน
คิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่าคิดฮอดกันดาคำสัญญา
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ อายเอ่ยอายหรือไอายคิดบ่พอคำเฮาต่อกัน ที่ก่อนนั้นหาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาสุขหมให้คอยอาย
อ้ายดีใจขึ้นมาพ้อหน้า บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ้อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกล คิดถึงวันนั้น สัญญา วาจา พัน
โอ้ยเด้ลา ป้าบ้านเฮาอายบ่ได้ลืมคุณนางเอ๋ยนางอย่าสิคิดที่คุณรออาย
บ้านเรา
รอได้เฮ็ดบุญป้าป้า อายกลับมา
อย่าเศร้า นะน้องหัวใจมันร้อนคือหอดน้องแฟนเก่า แล้วเด้อายได้มาพ้อเจ้า ฉันรู้อาย
อายอายให้คิดฮอดเจ้า
คำผู้สาวที่ฮอดแม่
อารมณ์ไอ้หวานผ้าป่าปีนั้นอายอยู่ในสัญญา ปีนี้ไอ้คืนกลับมาจะจำสัญญา คืนวันนั้นหอมแก้มตำ
คารมผู้สาวเสียงน้องความเว้าว่าจะลืมสัญญา อาย มาจังใด วันผ่าป่าสัญญา
เออผ้าป่าสัญญาใจ ค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำกันเนาะค่ะ จำคำมันเคยสัญญาผูกพันว่านั้นจะไม่บ่ อายเอ่ยอายหรือไอคิดบ่พอคำเมาต่อกัน ที่ก่อนนั้นหาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาอยู่อยู่ห่มให้คอยหา
อ้ายอยู่ใจขึ้นมาพอนา บุญจะพาอ้ายขึ้นมาบอกกัน
เตรียมตัวเตรียมตัว
คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงได้อยู่ไกลถึงเวลาพอกัน
เตรียมตัวเตรียมตัว
จะต้องนอนอ้ายจะพาตาม ใจสัญญาว่าตา เวลา มาบ้าบ้านเขาอ้ายบ่ได้ลืมคุณ หากได้นะยายจะคิดถึงคุณรออ้ายผู้เดียว พอได้เที่ยวพาปาคนจนมือนี้อ้ายกลับมาตามสัญญาที่
เดี๋ยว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 
อย่าเศร้า
ขอเสียงนะขอเสียงนะ
มันร้อนหัวใจมันร้อนคิดฮอดน้องแสนเศร้า บุญแล้วเด้อ้ายได้มาพอเจ้า ฉันมาเห็นอ้าย ว่าเจ้า ทำให้ผู้สาวคิดฮอดเจ้าแฮง
ครับช่วงนี้กำลังรอรุ่นยอดน้ำกันนะครับ ผู้กำลังพันสิลูกหาครับ ร่วมยอดป่าป่าครับว่าสิได้ยอดเท่าไหร่นะครับเนาะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณครับแทนแม่ครัวหัวเน่าครับที่แม่ครูครับประเทศป่าป่านะครับ คุณแม่คุณยาย อยู่บ้านเทียมเฮาครับก็มารวมบุญหรือว่า เอฟ ซี มาจาก ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองคายหรือว่าไทยบ้านสะพาวทุกทุกคนนะครับที่แอดมินบริเก่าครับหรือว่าทีมงานแม่เตียงทองกับคุณพ่อหำหรือว่าคุณแม่ประไพนะครับ ฝนตกปันได้ยากปันได้เพิ่นก็มาครับ อยู่เฮียนเพิ่นก็บ่บ่ยากครับ คุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพครับธุรกิจเพิ่นก็ธุรกิจใหญ่แต่ว่าเป็นบุญเพิ่นก็ปีกตัวมาครับด้วยความศรัทธาองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาแล้วก็แม่ครูหอมหวนเฮา ครับเพิ่นว่า เฮ็ดกับแม่ครูหอมหวนครับได้เฮ็ดได้สร้างแท้เฮ็ดให้เห็นเฮ็ดกับหูกับตาว่าซั่นพ่อหำเพิ่นว่าถ้าไปเฮ็ดมาครับก็เห็นแต่แม่ครูนี่ล่ะเพิ่นว่าพาเฮ็ด น้ำเป็นตอนเฮ็ดอะไรก็แล้วเพิ่น ครับมีพานมีถาดบอครับถาดให้แม่ครู่เนี่ย ครับอาปีข้างไม่ชี้เนี่ย ครับใจเย็นๆเอา โอ้ได้ใส่ขันเงินขันทองแล้วโอ้ขันบักใหญ่บาดเนี่ย ครับ แอดยิมผู้ตีผู้ตีกล้องจะก็เตรียมตัวเด้อ เดี๋ยวโอ้คุณพ่อนั่งแต่ตีกล้องเลยเอาง่ายๆเลยพอเด้อครับมาถึงมาดังคือมันดังทั่วโลกรถเสียกล้องเอา โอ้คุณคุณพ่อคุณพ่อหามกับแม่ไป อธิษฐานอย่างน้อต่อยอดนะครับหนึ่งพันบาทสาธุสาธุนะครับคุณพ่อให้ได้เป็นล้านล้านแตก ครับสมมาตรปรารถนาได้พอเด้อครับ ครับเพราะว่าแม่คู่ที่บุญใดนะครับคุณพ่อหามก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่อีกท่านหนึ่งครับซอยตลอดซอยมาตลอดนะครับ ครับช่วงกำลังรอลุ้นยอดนะครับเห็นแต่ คุณพ่อครับจงแล้วจงอีกครับก็ไม่รู้ว่าผู้ตาเฮาครับให้แม่ผู้ต่อยอดจากบาทเนาะครับวันนี้ครับ ครับให้เป็นตัวเลขมงคลนะครับเพื่อเอาไปการเป็นการเสี่ยงโชคครับหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ครับนาทีระทึกใจใกล้สิมาฮอดแล้ว หนึ่ง ครับ โอ้ หนึ่ง
ค่ะยอดผ้าป่านะคะยอดผ้าป่าวัดสาสนุบลวรารามนะคะ ได้ยอดที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์
สาธุสาธุครับสาธุสาธุไปนับกัน
ค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะได้หนึ่งแสน เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
สาธุสาธุครับผมอ่าครับ
ปูคือแน่นอนแต่เราเราให้ต่ออีกสิบเก้าบาท ลงท้ายด้วยเก้าเจ็ด
ครับยอดผ้าป่านะครับวัดสาสนุบุตรวรารามครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิงหาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับต้นผ้าป่าของแม่คู่หอมหวนครับพร้อมอนุญาตลูกศิษย์นะครับเนาะครับได้หนึ่งแสนครับอ่าเจ็ดอ่า เจ็ด โอ้หนึ่งแสนเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทครับผมอ่าสาธุสาธุครับโอ้ตัวอย่างสวยงามตัวลูกกันห้องมันว่าผมเท่ากันเลยยิ้มไปท้ายยิ้มด้วยนะครับ สี่เก้าเจ็ดนะอ่าเอาอีกแล้ววันนี้เราไม่ได้ใส่ลูก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโต ดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัสสิตังตุมหังคิปะเม วะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา ปิโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะยอดผ้าป่าเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
วินัส ส ตุมา
ค่ะให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเนาะค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
เท ภ วัต วันต รายโย สุขี ทีฆาโยโกภวะอภิวาทานาสี
ลิสานิจาพุทธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริโยปการาชา มาตาปิตาจยาตกา ปิ ยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา นารปิจา รัมมะมารา